โดนเคลมเพลงตัวเอง ถอดรหัส Content ID และวิธี Whitelist ช่องของคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแห่งการรู้ตื่นจากภายใน แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีครับ ต่อจากคลิปก่อน แอดมินขอต้อนรับเพื่อนๆ ศิลปินและนักสร้างสรรค์ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจในประเด็นที่สร้างความสับสนและกังวลใจให้กับศิลปินหน้าใหม่ และแม้แต่ศิลปินมืออาชีพจำนวนมาก นั่นคือคำถามที่ว่า ถ้าเราเอาเพลงของตัวเองที่ปล่อยผ่าน soundOn ไปลงในช่อง YouTube หรือเพจ Facebook ของเราด้วยจะติดลิขสิทธิ์ไหม แอดมินเข้าใจความกังวลนี้ดีเลยครับ มันเป็นความรู้สึกที่น่าตกใจไม่น้อย ที่จู่ๆเรากลับได้รับการแจ้งเตือนว่า เรากำลังละเมิดลิขสิทธิ์เพลงที่เราแต่งเองกับมือ แต่ก่อนที่ท่านจะตื่นตระหนกไปนั้น แอดมินขอบอกข่าวดีและให้คำตอบสั้นๆ ตรงนี้ก่อนเลยครับว่า คุณจะไม่โดนข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์หรือ Copyright Strike ที่รุนแรงจนทำให้ช่องของคุณมีปัญหาหรือถูกแบน แต่คุณอาจจะโดนสิ่งที่เรียกว่าการอ้างสิทธิ์ในเนื้อหาหรือ Content ID Claim ครับ ซึ่งสองอย่างนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเหมือนฟ้ากับเหว ไม่ต้องตกใจกลัวไปครับ วันนี้แอดมินจะมาอธิบายกลไกทั้งหมดที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ให้ท่านได้เห็นภาพอย่างชัดเจน พร้อมทั้งมอบทางออกที่ดีและยั่งยืนที่สุดให้ครับ กลไกมันทำงานอย่างไร The system is working for you, not against you. เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ ลองจินตนาการตามแอดมินเป็นฉากๆนะครับ ฉากที่ 1 การส่งมอบภารกิจ เมื่อคุณแต่งเพลงอันยอดเยี่ยมของคุณเสร็จสิ้น และตัดสินใจอัปโหลดเพลงนั้นผ่าน soundOn หรือผู้ให้บริการจัดจำหน่ายเพลงดิจิตอลรายอื่นๆ เช่น DistroKid TuneCore คุณได้ทำสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือ คุณได้มอบสิทธิ์ให้เขาเป็นตัวแทน หรือเป็นผู้จัดการส่วนตัวในการนำเพลงของคุณไปเผยแพร่และปกป้องผลประโยชน์ในแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ ทั่วโลก ฉากที่ 2 การลงทะเบียนอาวุธ ส่วนหนึ่งของบริการจัดจำหน่ายนี้ soundOn จะนำลายนิ้วมือดิจิทัลของเพลง ไปลงทะเบียนในระบบผู้พิทักษ์ลิขสิทธิ์อัตโนมัติของแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ซึ่งก็คือ Content ID ของ YouTube และ Rights Manager ของ Facebook และ Instagram ครับ
การลงทะเบียนนี้เปรียบเสมือนการที่เราเอารูปพรรณสัณฐานของทรัพย์สินของเรา ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้กับสถานีตำรวจดิจิทัลนั่นเองครับ ฉากที่ 3 ระบบ Content ID และ Rights Manager นี้ เปรียบเสมือนกองทัพหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์ลิขสิทธิ์ ที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด มันจะคอยสแกนวิดีโอและคอนเทนต์ทุกชิ้นที่ถูกอัปโหลดขึ้นบนแพลตฟอร์ม เพื่อตรวจหาว่ามีเพลงที่หน้าตาตรงกับลายนิ้วมือดิจิตอลที่ถูกลงทะเบียนไว้ในฐานข้อมูลหรือไม่ ฉากที่ 4 หุ่นยนต์เจอเพลงของคุณ แม้แต่ในช่องของคุณเองครับ และนี่คือจุดที่สร้างความสับสนครับ เมื่อคุณอัปโหลดวิดีโอที่มีเพลงของคุณเองประกอบ ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอ คลิปเบื้องหลัง หรือแม้แต่ vlog ที่มีเพลงของคุณเปิดคลอเบาๆ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะวิ่งมาเจอทันที สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ หุ่นยนต์ตัวนี้มันไม่รู้หรอกครับว่าคุณคือเจ้าของเพลง มันไม่มีอารมณ์ความรู้สึก มันไม่รู้จักชื่อของคุณ มันแค่ทำตามโปรแกรมที่ถูกสั่งมาอย่างเคร่งครัด นั่นคือ เมื่อเจอเพลงที่ตรงกับฐานข้อมูล ให้ทำการอ้างสิทธิ์ในนามของผู้ถือสิทธิ์ soundOn ทันที แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโดนอ้างสิทธิ์ Content ID Claim นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่แอดมินอยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจครับ การโดน Content ID Claim ไม่ใช่การลงโทษ ช่องของคุณจะไม่ติดลบ ไม่มีคะแนนเสีย หรือเสี่ยงต่อการโดนแบนแต่อย่างใด วิดีโอของคุณจะยังคงอยู่ และคนอื่นยังสามารถรับชมได้ตามปกติทุกอย่าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นโยบายการสร้างรายได้ของวิดีโอนั้นจะถูกเปลี่ยนแปลงไปครับ โฆษณาอาจจะถูกนำมาแสดงในวิดีโอของคุณ และรายได้จากโฆษณานั้นจะถูกส่งไปให้ผู้ถือสิทธิ์ ซึ่งก็คือตัวคุณเองนั่นแหละครับ แต่รายได้นั้นจะถูกส่งผ่านตัวแทนที่คุณมอบหมายไว้อย่าง soundOn เพื่อให้เขารวบรวมและจ่ายให้คุณในภายหลัง พูดง่ายๆก็คือ ระบบมันทำงานอย่างถูกต้อง 100%เพื่อปกป้องลิขสิทธิ์และสร้างรายได้ให้คุณ มันแค่สร้างความสับสนเล็กน้อยที่คุณดันโดนอ้างสิทธิ์ในผลงานของตัวเองเท่านั้นเองครับ ทางออกและวิธีปฏิบัติที่ดีที่สุด เมื่อเข้าใจกลไกแล้ว ท่านจะเห็นว่าเรามีทางเลือกในการจัดการกับเรื่องนี้อยู่ 3 ทาง
1. ไม่ต้องทำอะไรเลย the easy way นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับ คือปล่อยให้มันอ้างสิทธิ์ไป รายได้ค่าโฆษณาจากวิดีโอนั้นๆ ก็จะถูกเก็บรวบรวมและส่งไปให้คุณผ่านทางแดชบอร์ดของ soundOn ตามรอบการจ่ายเงินปกติ วิธีนี้เหมาะสำหรับศิลปินที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเปิดสร้างรายได้โดยตรงจาก AdSense ของช่อง YouTube ตัวเองในวิดีโอนั้นๆ และมองว่านี่คืออีกหนึ่งช่องทางในการรวมรายได้ไว้ที่เดียว 2. โต้แย้งการอ้างสิทธิ์ the repetitive way คุณสามารถกดโต้แย้งการอ้างสิทธิ์หรือ dispute claim ในวิดีโอนั้นๆ ผ่านระบบหลังบ้านของ YouTube หรือ Facebook ได้ครับ โดยเลือกให้เหตุผลว่า คุณมีสิทธิ์ในเนื้อหานี้ และแนบหลักฐาน เช่น ลิงก์เพลงของคุณบน Spotify เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อทีมงานตรวจสอบ การอ้างสิทธิ์นั้นก็จะถูกปลดออกไปครับ แต่วิธีนี้มีข้อเสียคือ คุณอาจจะต้องทำเช่นนี้ทุกครั้งที่อัปโหลดคลิปใหม่ ซึ่งค่อนข้างเสียเวลา 3. การทำ Whitelist the best and permanent way นี่คือวิธีที่แอดมินแนะนำและเป็นวิธีปฏิบัติมาตรฐานของศิลปินทั่วโลกครับ
ผู้ให้บริการจัดจำหน่ายเพลงส่วนใหญ่ รวมถึง soundOn จะมีระบบที่เรียกว่า Whitelist หรือ Allow List ครับ Whitelist คืออะไร มันคือการที่คุณแจ้งกับผู้จัดจำหน่ายของคุณล่วงหน้าว่า ช่อง YouTube และเพจ Facebook เหล่านี้เป็นช่องทางการของฉันนะ ทำอย่างไร คุณสามารถเข้าไปในระบบแดชบอร์ดของ soundOn แล้วมองหาเมนูที่เกี่ยวข้องกับ YouTube Content ID หรือการ Whitelist อาจจะอยู่ในส่วน Account Settings หรือ YouTube Facebook Tools ก็ได้ จากนั้นกรอก URL ของช่อง YouTube และเพจ Facebook ของคุณลงไปในระบบ ผลลัพธ์คืออะไร เมื่อคุณทำเช่นนี้ soundOn จะส่งข้อมูลไปบอกหุ่นยนต์ของ YouTube และ Facebook ว่า ช่องนี้เพจนี้ได้รับการยกเว้นนะ ถ้าเจอเพลงของศิลปินคนนี้ในช่องนี้ไม่ต้องทำการอ้างสิทธิ์ วิธีนี้จะทำให้คุณสามารถอัปโหลดผลงานเพลงของตัวเองในช่องของตัวเองได้อย่างอิสระ โดยไม่โดนอ้างสิทธิ์อีกต่อไป และที่สำคัญคือ คุณจะสามารถเปิดสร้างรายได้จากวิดีโอนั้นๆ ผ่านระบบ AdSense ของคุณได้โดยตรง ถ้าหากว่าช่องของคุณผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ของแพลตฟอร์มนะครับ สรุปคือไม่ต้องกังวลใจนะครับ การโดนอ้างสิทธิ์ในเพลงตัวเองเป็นเรื่องปกติมากๆของศิลปินที่จัดจำหน่ายเพลงอย่างเป็นทางการ มันคือสัญญาณว่าระบบปกป้องลิขสิทธิ์กำลังทำงานให้คุณอยู่ครับ แอดมินขอแนะนำให้ท่านเข้าไปศึกษาและตั้งค่า whitelist ในระบบของ soundOn นะครับ จะเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ถาวรและดีที่สุดสำหรับเส้นทางการเป็นศิลปินของท่านในระยะยาวนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆศิลปิน สารฉบับนี้ได้ช่วยไขความกระจ่างและลดความกังวลใจของท่านลงบ้างหรือไม่ครับ ท่านเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้อย่างไร มาแบ่งปันกันได้นะครับ